สวัสดีครับ ผมแจ๊ค สามง่ามนะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 59 แล้วนะครับ เดี๋ยว EP นี้ เราจะมาดูข้อมูลของ สีผึ้ง หลวงพ่อขวัญปวโร วัดบ้านไร่ อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตรกันนะครับผม ตลับสีผึ้งหลวงพ่อขวัญนะครับ เมื่อสมัยก่อนให้บูชาที่ กุฏิท่านนะครับ เป็นกุฏิไม้ ที่ผมได้มาจากคนแก่ก็คือจะมีอยู่2แบบนะครับ ก็จะมีแบบทึบ นี่นะครับ แบบทึบ แล้วก็แบบใสแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี กระดาษที่เป็นคาถาครับ เป็นคาถาที่ไว้กำกับ ตลับสีผึ้งอีกทีนะครับ จะเป็นกระดาษสีออกน้ำตาลนะครับ แล้วก็ พิมพ์ด้วยพิมพ์ดีดนะครับ มีคำว่าปาสุอุชาสีปาก แล้วก็ณเมตตาโมกรุณาสีคิ้วนะครับ พอดีผมไปศึกษาเพิ่มเติมตรงที่คำว่าปาสุอุชานะครับ ไปเปิดตำราดู เขาบอกว่า เป็นคาถาอาคม สุดยอดแห่งเสน่ห์นะครับ เป็นคาถาที่มีสั้นๆแค่คำว่าปาสุ อุ ชานะครับ 4คำสั้นๆนะครับ และเชื่อกันว่านะครับเป็นสุดยอดแห่งพระเวทมนตา ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ด้านเมตตามหานิยมนะครับ ที่มีความเป็นเลิศ เมื่อนำไปใช้ มักเกิดเสน่ห์เมตตาแก่ตัวเอง และกับผู้พบเห็นและผู้ที่สนทนาด้วยนะครับ เขาบอกว่าในสมัยก่อนนะครับ แม้แต่ ขุนแผนนะครับ ก็ยังนำคาถาบทนี้มาใช้นะครับ การใช้นะครับก็จะมี ตั้งแต่สวดล้างหน้า ก่อนออกจากบ้าน แต่ มาพูดถึงตลับสีผึ้งนะครับ หลวงพ่อท่านก็บอกว่า ปาสุอุชาสีปากก็หมายความว่าให้เอาสีผึ้งอะครับ มาสีปากก่อนที่จะใช้ก็คือแบบก่อนที่จะพูดวาจากับใครอะไรนะครับ จะให้เกิดมงคลเกิดมหาเสน่ห์นะครับ สลับสีผึ้งนะครับที่ผมได้มาก็จะมีอยู่2แบบ ก็จะมีแบบทึบนะครับนี่ครับแบบทึบ นะครับ ส่วนด้านในนะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ นี่ครับ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบใสนะครับ นี่ครับ แบบใสข้างในก็จะมี ปลาตะเพียน เงินตะเพียนทองนะครับ แล้วมีตะกรุด แล้วก็มีคล้ายพระพิจิตรครับ แล้วก็ไอ้สามเหลี่ยมนะครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะทำเป็น รูปนกคุ้มนะครับ นี่นะครับ ที่เห็นน่าจะเป็นตั้งแต่ยุคต้นนะครับ เพราะว่าตอนหลังจากที่ทำศาลาหลังใหม่ ผมขึ้นไป หาท่านหรือ ไปเที่ยวที่วัดอะครับ สีผึ้งแทบจะไม่มีให้จำหน่าย เมื่อสมัยก่อนนะครับ ไม่มีนะครับ ยุคต้นๆหลังปี 254 กว่าๆนี่ก็ ผมก็แทบจะไม่เห็นแล้วนะครับ ตลับสีผึ้งนะครับ ไม่มีให้จำหน่ายนะครับ ก็ถือว่าเป็นของที่ พบเจอน้อยนะครับ ก็ ใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแจ๊คสามง่ามด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ้าผมมีวัตถุมงคลหรือพระเครื่องอื่นๆของหลวงพ่อขวัญ ปวโรวัดบ้านไร่อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร เดี๋ยวผมนำมาให้ข้อมูลใหม่นะครับผม ขอบพระคุณมากครับผม